อย่าไปถ้าไม่อยากนะลูก ถ้ากลัวก็อย่าไป
จ้ะ
เก่งมากลูก
Käymään keino.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์แสดงวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นที่แสดงศิลปะแล้วก็เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ เราพาเด็กๆมาเยี่ยมชมกันเนาะ เดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศกันเลยนะคะ คนเยอะก็รีบพูดเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรอบๆค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะ อันนี้ให้ทำอะไรลูก
ไม่รู้ น้องชื่อ
<laughs> ตรงนี้เป็นที่ ปั่นจักรยานนะคะทุกคน อันนี้จะปั่นหรือเปล่า
ไม่ se heiluu.
ไม่ได้
Se heiluu.
โอเคอย่าไปถ้าไม่อยากนะลูก ถ้ากลัวก็อย่าไป
จ้ะ
อ๋อ ใครอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่รู้
<laughs> โอ้โอ
นี่มัน้ YouTubesta.
<laughs> สวยไหม
Tosi.
อ๋อ นี่อันติผู้ ผู้อยู่เฉยๆไม่เป็นเต้นตลอดนะคะ สี <laughs> เอ้น่ะทำเมจิก ทำมายากล โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้อันติจะไปปั่นจักรยานนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ลงมานะคะ แต่ว่าอันติขึ้นไปใหม่แล้ว เอลิน่าจะมาก่อนเพราะว่าอันติยังไม่กล้านะคะ ทุกคนมันน่ากลัวอยู่นะ คือมองจากข้างล่างมันมันไม่ค่อยน่ากลัว แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่สายเดียวแล้วก็ แล้วก็ต้องปั่นจักรยานข้ามมา <laughs> แม่ไม่กล้าเด้อดิ Potki kova เอลิน่ามาแล้วทุกคน เก่งมากลูก Hyvä Elina. Hienosti. เป็นไงลูก <laughs> อันดีไรนะ
En todellakaan!
<laughs> กลัวไหม
<laughs> Tai no Antti!
เดี๋ยวเอลิน่าจะเอาจักรยานไปส่งให้อันติ ให้แม่ช่วยไหมคะ
En lähtisi vaan se pelottavampaa hangoa.
ฮะ
En lähtisi vaan pelottavampaa hangoa työntää.
Työnnänkö mamma vähän?
Ei.
Okei. No niin. ไปแล้วค่ะทุกคน เอารถไปส่งให้อันติ อันติมาแล้ว Katso eteen. เก่งมากลูก เก่งมาก ว้าว มาแล้ว
เย้มาแล้ว
เป็นไง
โหฮ่าฮ่าฮ่าชอบ
เป็นไงตอนปั่นเป็นยังไง
เอ่อ Kivalta. <laughs>
เอลิน่า เอลิน่า เป็นยังไงตอนอยู่ข้างบน กลัวไหมคะ
ค่ะ Siis mä tota, se oli vähän silleen, että mä en tiedä miten noi pääsee niin iisisti tosta lähtöön. Aluksi kun sä sait sen siitä liikkeelle, niin sit se meni itse tai aika helposti eteenpäin, sun piti vähän vaan polkea, mutta se oli tosi pelottavaa.
อันติมาแล้ว
Tää sun mahassa. Sori. No kattokaa hienot varpaat sulla on.
<laughs>
Helping
ว้าว มีปีกด้วยทำไมมีปีกอ่ะ <laughs> โอเคค่ะ เอลินาจะมา อู้โอ้โห อย่าไปแกล้งน้องหรอก
En mä
เอาเหรอ เอ๊ะนาทำยังไง ทำท่าอะไร ทำให้ดูสิ
ทำอย่างนี้
โอเค พ่ออยู่นู่นค่ะทุกคน พ่อทำงานเกี่ยวกับไม้นะคะ ก็จะสนใจไม้เป็นพิเศษ นี่ Tulen voimaa นะคะ อันนี้เป็นพลังไฟนะคะ ว้าว
Ihan hyvä. Ei
อันติโอ้ยโอ้ย <laughs> เอาแต่โซ่ตัวไล่เด้
Milloin laitetaan myös sähköä? Mennään. Kuinka mennään, se Antti taakse sen T-juna. Niin. Anteeksi, meni ihan logiikalla.
กี่ชั่วโมงเราอยู่ในนั้นลูก
อะไร
เราอยู่ในนั้นกี่ชั่วโมง
เออซ้อม
สามชั่วโมง เป็นไงสนุกไหมลูก นิดเดียว ชอบอะไรมากที่สุด
เอ่ออานนท์esitys
It is this จักรยานชอบไหม ไม่ชอบเหรอ
ชอบนิดเดียวอ่ะ pelottavaa.
อ๋อเหรอ กลัวแต่ว่าก็ไปเหรอ ตอนนี้ก็กลับมาโรงแรมกันแล้วค่ะทุกคนสามชั่วโมงนะคะ กว่าๆ หิวมากตอนนี้ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันค่ะ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what.